ทีมงานชุดเดิม ทีมงานแข่งขัน ยามเที่ยงยามเที่ยง ใส่มองได้บัดนี้
ใส่
คนไว้นานเด้
มอง
ตัด
หน้ามองกบไม้เอาคันเด้
ต้นนั้นออกต้นหนามมันออกแล้วก็
มองต้นหนำๆพันยางนั่นน่ะ
เอานะ
หน้าเพะ
เอ๊ะเอ๊ะ
นะ
เออ บัดเอาต้นอันนั้นมันออก
ต้นหนำพันยางออกนั่นน่ะ
เอาเอาออกแล้วบ่
ออกอะเด้
เอา เอาละ ต้นใด โอ้
หลงวนให้ได้ไป
เพิ่นบ่เพิ่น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 นอนละ โอ้ เรียบร้อยครับพญาเสือโคร่ง ออกแล้ว ออกเอาออกไอ้ตั้งแต่ ยามเช้าเพิ่นบ่
บางใบนี่หมด
อืม
ว่าว่าไหนนะ
ออกบางนึงนี่ อาด
คอนเทนต์นะ
ก่อนเพล อ๋อสี่โมง
แมน
อ๋อ ทีมงานขันแข็งจริงๆ
หน่วยงานกันแล้ว
อย่างอย่างนี้นะ
ว่าให้มันเป็นคนว่า
คลิปแรก ตอนเที่ยง
งัดทางโค้งไปหาหนทางนี้
อันน่ะไปแล้วเอา
อืม
เนี่ย
บ่เสียกดึงเหรอส้น
มันคนนี่กับว่าคนนั้นเคยคนนั้น
ไปมดจังมันหรอก
นะส้น
เนี่ย
เอาเสียกคล้องใส่กกใหม่ดึงมันบ่ลงบ่ซอยหรือบ่
โมต้องดึงมัน
บ่
บ่คันบ่สุดนะ
มันบ่ขาแท้มันบ่ขาหรอก
บ่ อยู่ไปเล่นบ่
นิ้วเลย นิ้วลงล้มลงหันแล้วก็งัดทางกบไปหัน
อืม
เขียนก็ไปนี่
ที่ดินนะเอาละเอา
เออแล้ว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 มุก
อยู่วางนี่ละ
เนาะ
ทีมงานแข่งขัน มีปลาบ่เนี่ย
แต่ปลาซิว
แต่ปลาซิวไอ้ต้อย
มาปล่อยนะ ฮักที่มันที่เดินนะ
แล้วก็ติดเหนียวนี้
โอ้ ออกได้หยับดิ
อ่าเด้อ
จับเล็บตีนขาดนี่
เอากันเด้อเอากันเด้อ ดูกันมึงกันเด้อดิ
เออพวกเราสามคนนั้นสับขากันแล้วเจ้
<laughs>
ซาผมไงพี่พี่
เอากันมึงกันเด้อดิ
หลงว่างนะพูดนึง
เออ นี่
เอาไปเอาใครได้เอาใบกล้วยเอาใครได้
คนที่ดินนั่นสับขากันได้ตี
ใบกล้วยมื่นเด้อใบกล้วยถือกี่ต้มมา
บนพอที่ร้อนไปแล้วตกก็ได้
จักแล้ว
ผ่อนแล้วแล้วแล้วอยู่นะ
ก้อนแล้วส้นก้อนแล้วอีกบ่โดนกระล่ม
อ๋อ
มาเอาเสียมมาลูกนะเอามาที่ผมให้ได้เอาเนี่ย
บอกที่พวกกันดีดีนะ
ดินเหนียวเด้
มันเหนียวแห้ง
หาคักๆเนาะ
ดินดงพ้นเนี่ย
ดินป้านั่นมักอันนั้นต้นนั่นได้แมวต้นน่ะดิน
อ๋อ
เออ
แผลนะ
ขุดแทบบ่ไปแล้ว
มีดกลัวมีดนะ
ดินป้าเพิ่ม
เดี๋ยวค่อยเอาไม้ตรงนี้ออกกัน
นั่นน่ะน่ะ
เออ
ดินปลาเพิ่ม
ขนาดอย่างนั้นละ
นะ
<laughs>
เดิมบุ้มเข้าไปนะ
หากเลิกเอาโทษ
บุ้มมันดิน
ตัดออกสั้นนะต้นหมดหักน้อยหน่อยหมดนะ บอกลุมมาละเออเออเออฟันพอได้จ่อหาได้นะ
เคลียร์ทางเคลียร์ทางเอาละเนาะ พนักงานเคลียร์ทาง
นี่นะ อันนี้มันรู้สึกว่ามันปกๆตรงนั้น
ก้อนหินก้อนหิน
โปรดติดตาม
บ่แม่นบ่
ตอนต่อไป
โอ้หาของนั่นนี่เออ
ถูกไหม
บ่แม่นบ่
ไม่หยัง